สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานน้ำลดตอผุดนะครับได้มายืนอยู่ในพื้นที่บริเวณวัดโรงเรียนวัดพระมหาธาตุมูลนิธินะครับ วันนี้ภายในโรงเรียนนะครับได้มีการจัดงานทอดผ้าป่าขึ้นนะครับ เพื่อที่จะสมทบทุนให้กับนักเรียนนะครับได้ซื้ออุปกรณ์การเรียนอาทิเช่นโต๊ะนักเรียนหนังสือนะครับ เพราะว่าจากที่สอบถามเด็กนักเรียนที่นี่โต๊ะเรียนนะครับมีอายุนานกว่า 10 ปีแล้ว วันนี้ทางโรงเรียนก็เลยจัดการทอดผ้าป่านะครับ เพื่อที่จะเป็นการช่วยให้นักเรียนได้เรียนโต๊ะหนังสือใหม่ๆนะครับ
โรงเรียนพระมหาธาตุมูลนิธิมัธยม จัดทอดผ้าป่าสามัคคีขึ้น เพื่อจัดซื้อโต๊ะเลคเชอร์และเครื่องขยายเสียง เนื่องจากโต๊ะเก้าอี้ของโรงเรียนได้ใช้มานานหลายปี มีการซ่อมบำรุงมาตลอด แต่ปัจจุบันบางส่วนไม่สามารถนำมาซ่อมบำรุงได้ จึงทำให้โต๊ะเก้าอี้ที่ใช้อยู่ไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียน และเมื่อมีกิจกรรมที่จะต้องใช้โต๊ะเก้าอี้ก็เกิดปัญหา ทำให้ต้องไปหยิบยืมจากสถาบันอื่น ๆ จึงเห็นสมควรจัดทอดผ้าป่า เพื่อหาทุนในการจัดซื้อโต๊ะเลคเชอร์ ในราคาตัวละประมาณ 750 บาท
โรงเรียนพระมหาธาตุมูลนิธิมัธยมเนี่ย เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เด็กที่มาสมัครก็เป็นจำนวนมาก ซึ่งปีแรกมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 5 ห้องโดยเฉพาะ เด็ก มัธยมศึกษาปีที่1แต่พอปีต่อมาเด็กเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเด็กเกือบพันครับ ปีตอนนั้นก็เป็น มี พระธรรมรัตโนภาสเป็นผู้รับใบอนุญาตแล้วก็มีนายจักรวุฒิเกตเป็นครู
จากการทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ ได้เงินทั้งหมดทั้งสิ้น 274,733 บาท ซึ่งเงินที่ได้หักค่าใช้จ่าย แล้วโรงเรียนจะนำไปซื้อโต๊ะและเก้าอี้ ทีมข่าวน้ำลดตอผุดรายงาน